ตอนที่สมาคมอาหารเกาหลีมาโหวตอาหารไทยอันดับหนึ่งในโซลในเกาหลีนะจากการโหวตร้านอาหารไทย 2,000 กว่าร้านร้านครับผมได้เป็นที่หนึ่ง มีคนติดต่อมาระบายร้านครับผมไหมมีลูกค้าหลอกขายได้วันไม่เท่าไหร่ครับไม่เหนื่อยหรอกนั่งเล่นโทรศัพท์ทั้งวันแต่เขาอยากได้คนนะไปก็ไปก็มาระบายที่ร้านครับผมโอ้โหมันจะมีคนได้ไงอะไรก็เป็นเละเทะตุ้มเป๊ะหมดมีคนก็ทำให้มันสะอาดมันคิดในใจเนาะไม่มีลูกค้าผมก็ทำความสะอาดทำดูก็ทำมาจนคุยกับเจ้านายเจ้าของร้านเป็นคนที่ชอบทานอาหารไทยแกบอกว่า ลองไง ตุ๋มอันไหนทำมันดีทำอร่อยลองทำมาทำให้ฉันกินดูสิถ้ามันอร่อยฉันจะเอาขายผมลองทำข้าวมันกุ้งมาให้ดูไหมผมก็เลยทำออกมาให้แกชิมแกก็ บอก มันอร่อยแกก็ไปไล่ให้ลูกค้าชิมแจกลูกค้าชิมจากเมื่อก่อนขายทอดมันกุ้งวันละ2กิโลผมทำวันละ15กิโลเพราะคนเกาหลีชอบแทะกระดูกเสนอขายเป็นเมนูพิเศษมีเล้งนะคนเกาหลีก็ไปลองสั่งกันในทีนี้ โอ้รสชาติมันโอเคมารีวิวกันทีนี้ก็โอ้โหกลายเป็นว่าจากวันละ2กิโลครับขายวันละ100กิโลเนี่ยทุกรายการมาจะมาถ่ายเล้งก่อนเลยโอ้โหมันเกินคาดเนาะ แกภูมิใจมากเลยจากที่เมื่อก่อนนั่งตบยุงไม่มีลูกค้านะครับนั่งรอลูกค้าจนถึงวันนี้เราขายได้วันละ6ล้าน7ล้าน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็วันละเกือบ200,000เปิดร้านมา3ปีก่อนหน้าไม่เคยได้จากที่ create มีเล้งมาใช่ไหมครับลูกค้าตั้งใจกินเล้งปุ๊บกินข้าวขาหมูโอ้ข้าวหมูอร่อยเลยผัดกะเพราอร่อยเลยผัดไทยอร่อยผัดไทยก็เป็นซอสสูตรของผมนะก็ช่วยดึงลูกค้าเข้ามาทำให้คนรู้จักร้านครับผมมาอย่างเงี้ยครับไม่ใช่ว่าดังแต่เล้งอย่างเดียวนะเขามีอาหารมีดีอย่างอื่นนะลูกค้าบอกโอ้โหร้านนี้เมื่อก่อนนี่โทรมาเมื่อไหร่ก็เข้าได้เลยเดี๋ยวนี้พัฒนาจนต้องมีระบบจองคิวผ่านอินเทอร์เน็ตเลยมันดังมากมันพัฒนาโอ้โหลูกค้าเยอะมากก็พูดปากต่อปากอยู่เกาหลีก็อยู่ได้นะแล้วก็ประกอบกับเราเจอเจ้านายที่ดีเอาร้านอาหารที่ดีทำให้คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นผมพูดกับเจ้านายนะผมพูดได้เลยว่าครับผมเป็นบ้านของผมและเกาหลีเนี่ยเป็นบ้านหลังที่2ของผมนะ